สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ TGR Workshop สำหรับวิดีโอในวันนี้จะมาแปลกกว่าทุกครั้ง เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้มารีวิวแค่โมเดลหรือว่าของเล่นชิ้นเดียวเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับร้านฟิกเกอร์แห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆไปในวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งร้านนั้นก็คือร้าน Banpresto Flagship Store ซึ่งนอกจากตัวร้านแล้ว ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับลายต่างๆ ของฟิกเกอร์ในเครือ Banpresto ที่น่าสนใจ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็น และก็มีฟิกเกอร์ของ Banpresto อยู่บ้างแล้ว แต่รู้หรือเปล่าว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไง ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่ากับวิดีโอรีวิวร้าน Banpresto สาขา Terminal 21 แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวร้านกันนั้น เราก็ต้องไปที่ร้านนี้ให้ถูกซะก่อน ซึ่งถ้าคุณเป็นเหมือนผม เป็นคนที่ไม่ชอบขับรถแล้วก็ ผมก็มีข่าวดีมาบอก เพราะว่าร้านนี้อยู่ที่ห้าง Terminal 21 ซึ่งนอกจากจะอยู่กลางเมืองแล้ว ยังอยู่ติดสถานีรถไฟ BTS และ MRT อีกด้วย ใครที่มีเวลาว่างๆหลังเลิกงาน ก็สามารถแวะมาได้ไม่ยาก โดยถ้ามาทาง MRT ก็ให้มาที่สถานีสุขุมวิท และถ้ามาทาง BTS ก็จะเป็นสถานีอโศก สำหรับห้าง Terminal 21 จะมีการตกแต่งแต่ละชั้นให้เป็นธีมของประเทศต่างๆ ซึ่งร้าน Banpresto สาขานี้จะอยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นธีมของลอนดอน ถ้าเกิดเข้าจากทางหน้าห้างก็เดินเข้าไปนิดหน่อยก็จะพบกับตัวร้าน แต่ถ้าคุณเข้ามาทางลานจอดรถแล้วก็คุณก็จะพบกับตัวร้านเลย สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Banpresto Banpresto นั้นเป็นบริษัทที่ผลิตฟิกเกอร์จากญี่ปุ่น ซึ่ง Banpresto นั้นก็ได้ผลิตฟิกเกอร์ให้กับซีรีส์ชื่อดังมากมาย เช่น One Piece Naruto Dragon Ball รวมถึงซีรีส์หน้าใหม่ๆ อย่าง Boku no Hero Academia หรือ Kimetsu no Yaiba นอกจากนั้นยังมีซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือฟิกเกอร์จากซีรีส์ Monster Hunter สำหรับคนที่ติดตามกิจกรรมในช่องของผม บาคีดิออสที่นำมาแจกเป็นรางวัลของกิจกรรมนั้น ก็เป็นของ Banpresto เช่นกัน ท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยเห็นบูธขายของของ Banpresto ที่เมกะบางนา หรือไม่ก็ที่สยามเซ็นเตอร์ แต่สำหรับร้านที่มาเปิดใหม่ครั้งนี้ จะเปิดเป็นร้านแบบเต็มตัว พร้อมฟิกเกอร์มากมายให้ได้เลือก ซึ่งถึงแม้ขนาดของร้านจะมีความกว้างขนาดนี้แล้ว วันที่ผมไปรีวิวนั้นก็มีคนมาเต็มร้าน แทบไม่มีที่ให้เดินเลยทีเดียว Banpresto นั้นเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น ที่ทาง Dreamtoy ได้นำมาเปิดในไทย ดังนั้นของในร้านจะเป็นของที่ถูกลิขสิทธิ์แน่นอน 100% ว่าแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าฟิกเกอร์ลายของ Banpresto นั้นมีลายไหนที่น่าสนใจบ้าง มันเริ่มจากลายที่มีชื่อยาวสุดๆไปเลยกันดีกว่า ได้แก่ Banpresto World Figure Colosseum หรือตัวย่อว่า BWFC หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงต้องมีชื่อที่ยาวขนาดนี้ และทำไมต้องมีคำว่าโคลอสเซียมอยู่ด้วย สำหรับฟิกเกอร์ลายนี้มีความพิเศษกว่าลายอื่นๆ ตรงที่ดีไซน์ของฟิกเกอร์นั้นได้มาจากการแข่งขันนั่นเอง และผู้แข่งขันเหล่านั้นก็คือนักปั้นฟิกเกอร์ฝีมือฉมังจากทั่วโลก โดยในตอนแรกมีอยู่แค่ 2 ซีรีส์เท่านั้น ได้แก่ Dragon Ball และ One Piece แต่ว่าในการแข่งขันครั้งล่าสุดได้มีการเพิ่ม Boku no Hero Academia เข้ามาอีกหัวข้อ และผลงานของผู้ชนะที่ได้รับยอดโหวตสูงสุด ก็ได้ถูกนำมาผลิตเป็นฟิกเกอร์ให้ทุกคนสามารถสะสมได้ ซึ่งฟิกเกอร์เหล่านี้ก็มาจากการแข่งขันของเหล่ายอดฝีมือ และมาด้วยขนาดใหญ่จุใจถึง 12 นิ้วด้วยกัน สำหรับลายต่อมามีชื่อว่า Grandista สำหรับฟิกเกอร์ในลายนี้จะเน้นการทำสีให้เหมือนกับว่าตัวของฟิกเกอร์นั้นออกมาจากหน้าของหนังสือการ์ตูนเลยทีเดียว ทั้งการไล่สีและรายละเอียดต่างๆ รวมถึงขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไป ทำให้ราคาไม่สูง และสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ถ้าลองดูฟิกเกอร์ของโซโลที่ตั้งโชว์อยู่แล้วแล้วก็จะเห็นได้เลยว่ามีการลงสีของเงาลงมาที่ตัวของโมเดลไว้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นสีของผิวหนัง หรือว่าสีของเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ ดังนั้นไม่ว่าจะวางตรงไหนของบ้านก็จะออกมาสวยอย่างแน่นอน นอกจากตัวของโมเดลแล้ว แม้แต่ตัวกล่องเองยังถูกออกแบบให้เหมือนกับหน้าของหนังสือการ์ตูนอีกด้วย สำหรับฟิกเกอร์ลายต่อมาจะมีชื่อว่า Glitter and Glamour สำหรับฟิกเกอร์ในลายนี้จะเป็นลายที่ Exclusive สำหรับตัวละครหญิงเท่านั้น ด้วยฟิกเกอร์ขนาด 10 นิ้วที่ดึงความสวยของพวกเธอออกมา ด้วย detail เล็กๆ อย่างรอยยับของเสื้อผ้าและริ้วบนเส้นผม โดยสำหรับลายนี้ก็มีตัวละครสวยๆ จากหลายเรื่องให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Android หมายเลข 18 โบอาแฮนค็อก และตัวละครน้องสาวหน้าใหม่ไฟแรงอย่างเนซึโกะที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่ว่าพี่พนักงานจะออกมาเติมกี่รอบก็หมดตลอด World Collectible Figure หรือ WCF สำหรับฟิกเกอร์ลายนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มาก โดยจะเน้นไปที่ฟิกเกอร์ขนาดจิ๋ว โดยแต่ละชุดนั้นจะมีธีมที่เหมือนกัน เพื่อให้สามารถนำมาวางโชว์ด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเสาหลักที่มาคุกเข่าอย่างพร้อมเพรียง หรือเหล่าปีศาจชั้นผู้น้อยที่กำลังจะชะตาขาดเร็วๆนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องคิเมซุโนะไยบะแล้ว ยังมีฟิกเกอร์ชุดพิเศษ ที่มีแต่เนซึโกะร่างจิ๋วให้ได้สะสมกันอีกด้วย ใครที่สนใจอยากจะเอาฟิกเกอร์ตัวจิ๋วไปประดับโต๊ะทำงาน ก็ขอแนะนำชุด World Collectible Figure ได้เลย สำหรับฟิกเกอร์ลายสุดท้ายที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้มีชื่อว่า Q Posket สำหรับฟิกเกอร์ลายนี้เชื่อว่าแม้แต่คนที่ไม่ได้สะสมโมเดลก็น่าจะเคยเห็นหรือว่ารู้จัก โดยย่อมาจาก Quality Posket สำหรับคำว่า Posket นั้นมาจากภาษาฟินแลนด์ที่แปลว่าแก้ม ซึ่งก็เป็นลักษณะเด่นของฟิกเกอร์ลายนี้เลยทีเดียว นั่นก็คือแก้มและดวงตาที่กลมโต ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจากเรื่องไหนก็จะดูน่ารักขึ้น 10 เท่าในลาย Q Posket ทันที สำหรับฟิกเกอร์ลายนี้ไม่ได้มีแค่จากซีรีส์ญี่ปุ่นเท่านั้น ยังมีตัวละครจากดิสนีย์ DC Marvel และอีกมากมาย โดยมีทั้งขนาดปกติที่มีความสูง 14 เซน และขนาดกรุบกริบที่ย่อลงครึ่งหนึ่งให้ได้เลือกสะสม สำหรับลายต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น ยังมีฟิกเกอร์อีกหลายแบบให้สะสม และเนื่องในวันเปิดร้านทาง Banpresto ก็ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษฉลอง โดยเมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาทขึ้นไป ก็จะมีของแถมให้กันไปเลย ได้แก่ Mask Rider World Collectible Figure เมื่อซื้อครบ 1,000 บาท ฟิกเกอร์ของเจ้าหญิงเงือกชิราโฮชิ หรือฟิกเกอร์ของนามิในชุดแต่งงาน เมื่อซื้อครบ 1,500 บาท และสุดท้ายก็คือฟิกเกอร์ DXF Naruto เวอร์ชั่นพิเศษ เมื่อซื้อครบ 2,000 บาท โดยโปรโมชั่นนี้จะจัดจนกว่าของแถมจะหมด นอกจากโปรโมชั่นนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษซ้อนไปอีก นั่นก็คือเมื่อซื้อครบ 500 บาท คุณจะได้รับคูปองสะสมใน Line Official Account ของ Dreamtoy ซึ่งเมื่อสะสมตามจำนวนที่กำหนด จะสามารถนำมาแลกของแถมได้ทั้งสาขา Terminal 21 และสาขาที่ Mega Plaza สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า พรีออเดอร์ ก็สามารถทำได้ผ่านลิงก์ของ Dreamtoy ใน Description ด้านล่าง สำหรับวันที่ผมไปรีวิวเนี่ย ก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาสักเท่าไหร่ ทำไมถึงไม่ได้ซื้อน่ะเหรอ ก็เพราะว่าโมเดล Monster Hunter ของ Banpresto นั้น ผมมีอยู่ที่บ้านเกือบครบทุกแบบแล้วนะสิ เดี๋ยวคงต้องรอให้ Monster Hunter ภาคใหม่มาซะก่อน แล้วก็ให้ Banpresto ออกโมเดลออกมาใหม่ก่อน แล้วผมค่อยแวะกลับมาที่ร้านนี้อีกที โมเดลของ Monster Hunter อันนึงเลยที่ผมรออยู่เนี่ย ก็คือโมเดลลายจับฉลากอย่างอิชิบันคุจิของ Banpresto ที่เป็นฟิกเกอร์ของลาทารอสขนาด 8 นิ้ว ซึ่งคิดว่าน่าจะออกจำหน่ายภายในปีนี้ ซึ่งผมก็จะเอามาวางคู่กับฟิกเกอร์เวลกาน่าที่บ้าน ซึ่งมาจากลายเดียวกันนั่นเอง สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็จะจบลงประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจฟิกเกอร์ของ Banpresto ก็อย่าลืมลองแวะไปดูได้วันอโศก ซึ่งสามารถไปได้ง่ายๆ โดย MRT และ BTS สำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ